ขอโอกาสสาธยายพระสูตรค่ะ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัฏฐตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดกัมมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกัมมนิโรธคามณีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่า เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้ว กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานสัมภวะแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัฏฐตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธ เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามณีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว สาธุค่ะ